กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสบงแห้งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาท องค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล ภูมิพลอดุลยเดช สยามมินทราธิราชบรมราชบพิตรในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน เรามาดูครับว่าเหรียญนี้ราคาตอนนี้จะพุ่งไปถึงไหนแล้วครับท่านเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าการประมูลครั้งล่าสุดครับเหรียญนี้ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย ขอให้พี่ๆเพื่อน เพื่อนๆน้องๆทุกท่านดูไปเรื่อยๆจนจบคลิปนะครับจะได้รู้ว่า เหรียญปีพศนี้ตอนนี้พุ่งไปไกลถึงขนาดไหนแล้ว เพราะว่าข้อมูลเก่าที่ผมกับผม ให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูนั้นมันไปตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับท่านเพราะว่า ราคาประเมินสำหรับปีพศนี้ไปถึง ไหนแล้วครับท่านคอยดู ครับผมจะเฉลยให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆฟังเองนะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่านเป็นลักษณะแบบสองสีนะครับนิกเกิลกับสีทองครับท่านสวยงามเอาการนะครับนี่ทั้งสองเหรียญเลยนะครับเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ ขอบเฟืองก็โอเคครับสำหรับเหรียญนี้ครับดูสิครับเนี่ยสวยงามเอาการนะครับเนี่ย ผมทัดเจ๋อมากครับ ขอบเฟืองสลับเรียบนะครับเนี่ย เรามาดูด้านหลังครับด้านหลังนะครับ ประเทศไทยอักษรเบรลทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาครับสี่ตัวนี้ครับพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าครับท่าน ส่วนตรงกลางคือวัดอรุณราชวรารามส่วนด้านล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเนี่ยนะครับท่าน ความหนาของเหรียญอยู่ที่ยี่สิบหกมิลลิเมตรครับน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่ หกสิบเอ็ดล้าน สามแสนสามหมื่นสามพันเหรียญนะครับท่าน ใน ในข้อมูลเก่าครับ แต่ราคาไม่เปลี่ยนนะครับท่านราคาเอ ราคาไม่เปลี่ยนนะครับท่านอุ้ยไม่ใช่ครับพูดผิดครับขอโทษขออภัยพี่ๆเพื่อนน้องเลยนะครับท่านจำนวนการผลิตเท่าเดิมนะครับพูดผิดครับแต่ราคา เหรียญนี่นะครับมัน แปลกครับ เปลี่ยนไปครับเปลี่ยนไปมากเลยครับท่านแต่ก่อนข้อมูลเก่าคือหนึ่งร้อยยี่สิบบาทแต่ตอนนี้ ระดับยูซีครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับข้อมูลเก่าครับแต่ตอนนี้ราคาตกอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับท่านต่อเหรียญนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าเนี่ย หนึ่งร้อยแปดสิบบาทต่อเหรียญนะครับ ไม่ธรรมดานะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเนี่ยส่วนผ่านการใช้แล้วเพิ่มขึ้นมาครับจาก สี่สิบถึงหกสิบตอนนี้หกสิบถึงแปดสิบบาทแล้วครับเนี่ย เหรียญนี้นะครับ ดูเหรียญนี้หกสิบบาทได้ชัวร์นะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ ถ้าพี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านมีนะครับ อนาคตไม่ธรรมดาแน่นอนครับรุ่งแน่นอนครับผมคิดว่าไม่ถึงอนาคตหรอกครับถ้ามีตอนนี้ ถ้ามีช่องไหน ประกาศรับซื้อส่งไปเลยครับขายได้ชัวร์ครับท่านเพราะว่าตอนนี้หาแทบจะหาไม่เจอเลยนะครับสำหรับปีพศนี้นะครับ